มันจะแลไปมันจะมัวมัว
มันฝ้าฟางมองอะไรมันก็เห็นแล้วมันสู้แสงนี้ไม่ได้
ตาฟางมองใครเนี่ยจำไม่ค่อยได้นะ
มันฟาง คนจะเดินคนเดียวเหมือนศพคนคู่อย่างนี้แหละแต่หูตาไม่ดีทำมาหากินก็ลำบาก มันเป็นภาระกับคนอื่นด้วย
ทางภาควิชาจักษุวิทยาเนี่ยนะคะ เราได้ทำโครงการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ผ่าตัดต้อกระจกมา10 กว่าปีแล้ว ครั้งนี้ก็เราเลือกมาที่โรงพยาบาลท่ากระดาน ได้ทราบข่าวว่าเคยมีได้รับการทำผ่าตัดต้อกระจก 5-6 ปีที่แล้ว แล้วหลังจากนั้นไม่เคยมีใครมาทำให้เลย เพราะรู้สึกว่าทางนี้มันจะเป็นผู้ยากไร้ส่วนมากชาวบ้านเนี่ยก็จะเป็นลูกจ้างทำไร่นะคะพวกนี้คิดว่าถ้าจะให้นั่งรถเข้าไปในแม้แต่โรงพยาบาลพหลก็เถอะเขาก็อาจจะลำบากในการเดินทางนะคะ
โรคต้อกระจกครับเป็นโรคซึ่งพบได้บ่อย แต่ก็สามารถที่ให้การรักษาแล้วก็สามารถที่จะกลับมามีการมองเห็นที่ดีได้สำหรับการออกหน่วยครั้งนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับโรงพยาบาลท่ากระดานนะครับแพทย์ในพื้นที่นะครับเจ้าหน้าที่ที่มาทุกท่านรวมทั้งผู้ที่สนับสนุนโครงการนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่ามูลนิธิหนึ่งคนให้หลายคนรับครับขาดเขาเหล่านี้แล้วเนี่ยโครงการนี้ก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จครับ
โครงการมองโลกใสแม้วัยสูงนะคะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่มูลนิธิตั้งใจทำเพื่อดูแลผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ป่วยยากไร้ในถิ่นทุรกันดารมูลนิธิหนึ่งคนให้หลายคนรับ โดยการสนับสนุนของบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน รู้สึกยินดีที่ได้มีส่วนร่วมสนับสนุนโครงการอันเป็นประโยชน์ครั้งนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้เห็นผู้สูงอายุเหล่านี้ กลับมามองเห็นโลกอย่างสดใส และมีความสุขในการดำเนินชีวิตอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือภารกิจของเรา มูลนิธิหนึ่งคนให้หลายคนรับ
ที่โครงการมาอย่างนี้เราก็ดีใจอะค่ะ เพราะว่ามาให้แสงสว่างกับผู้ที่ยากไร้
ทุกอย่างทั้งโครงการทั้งหมอที่มาอุปการะมาช่วยเราเนี่ยก็ดีใจมากแหละครับ
พวกเราขอบคุณอย่างสูงเลย เหมือนถ้าเกิดใหม่เขา
ไปไม่ได้ไม่เป็นก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายแล้ว แต่มีมาอย่างนี้ก็ดีใจ
ขอบคุณโรงพยาบาลศิริราชค่ะ และไทยประกันชีวิตด้วยค่ะ ทำให้ตาสว่างมากเลย ดีใจมากจ้ะ